โอเคค่ะ ตอนนี้มาก็กลับมารับนักเรียนแล้วนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ เลิกเรียนแล้วค่ะ
มีความสุขมากได้วาดรูป
<laughs> วันศุกร์สัปดาห์ก็จะให้น้องเขาเรียนวาดภาพนะคะ วาดรูป ก็จะเป็นเหมือนพัก ผ่อนสมองเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ ก็จะให้น้องเขาเรียนวาดภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันค่ะ ว่าน้องเขาวาดภาพอะไรบ้าง
ไปกัน
นี่ก็เดินทางกลับแล้วนะคะ เดินทาง ออกจากหมู่บ้านแล้วค่ะ คั่นเวลาบ้างค่ะ ถ้าไม่ให้มาเรียนก็จะเล่นอยู่บ้านค่ะ คุยกับเพื่อนเล่นเกมเนาะตามวัยของเขาตามวัยเด็กเขา อีก ที่วันที่30ค่ะ30เอ้ยวันที่1ใช่ไหมวันที่1อ่ะแม่จำ
1 พฤศจิ
ก็จะเปิดเรียนแล้วค่ะ แต่บางโรงเรียนก็เปิดแล้วนะคะ บางโรงเรียนเขาก็เปิดกันแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนนานาชาติโรงเรียนเซน
เขาก็จะเปิดของเขาแล้วค่ะ แต่ของเราโรงเรียนรัฐบาลก็จะประมาณนั้นแหละค่ะ สิ้นเดือน ปิดภาคเรียนที่1เดี๋ยวเรามาดูผลการเรียนกัน
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหม
ไม่แม่จะ
คาดว่าจะได้ เลขอะไรมั่งคะ
4
เลข4ประมาณกี่ตัวคะ
ทุกตัว
ทุกตัว
ต้องลุ้นเอา
หมู่บ้านนี้โครงการใหญ่ เอ้ยโครงการใหญ่แล้วถ้าถนนกลางค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ เพื่อนๆ รถจอดข้างก็รถก็แอบแอบเอาค่ะสวนกันได้นะคะ
นี่ค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ถนนหลักแล้วนะคะ
นี่น้องกำลังจะกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เรียนจบแล้ว จบวันนี้
เรียนเสร็จ
จบวันนี้ไง
จบวันนี้วันเดียว
จบวันนี้วันเดียวอาทิตย์หน้าก็มาเรียนอีก
ปลึบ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 
ไหนร้านน้ำประจำจำได้ปะ
มีเงี้ยตรงโค้งเนี่ย
ร้านน้ำประจำซื้อประจำ
เดี๋ยวให้ดูยังไม่ให้ทุกคนดูหรอก
กลับไม่
จะเป็นอะไรเอ่ย ลองเม้นมาดูนะคะ
คลิปน้องน้ำชาบางคลิป ส่วนมากอะถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ให้ทุกคนเดามาก่อน
<laughs>
ถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ก็ต้องเดา
ใช่ เพราะว่าคลิปน้องอาจจะคอมเมนต์ไม่ได้ค่ะ เพราะรัฐไม่ได้เปิดช่องสำหรับเด็กเนาะ มันก็จะปิด เปิดปั๊บแล้วค่ะ นี่ก็เดี๋ยวก็ต้องปิดก็เลยอะไม่เป็นไร
ให้ดูใกล้ๆเลย
รถมาตลอดเลย มีมอไซค์ก็มา จะไปยังไง
ไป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 เลย
โอ้โหดูรถคันนั้นมาเร็วมาก
นี่ร้านประจำของเราคือชานมไข่มุก
เป็นน้ำ
แต่ทุกคนอย่ากินเยอะนะเดี๋ยวจะอ้วน ร้านน้ำประจำเลยค่ะ
เป็นร้านน้ำพวกชาไข่มุกอย่างนี้ค่ะ
นี่ข้อ เราได้สแตมป์ จริงๆอ่ะอันนี้คืออันที่สองนะคะอันแรกเราได้แล้วมันซื้อขนมไข่มุกนะคะถ้าเราแปมครบ10อันแล้วอ่ะมันก็จะได้ฟรี1แก้วอะค่ะ เป็นถนนต่อ
เป็นไรคะ
ง่วงนอน
ง่วงนอนกลับไปถึงก็ไม่เห็นนอน
ก็มันไม่อยากนอนแล้ว
ไปนั่งดู
แอร์มันเย็นน่ะ
อุ้ยมือ
สบายจัง สั่นหน่อยนะคะ
เดี๋ยวโรงเรียนก็เปิดแล้วนักเรียน ผู้ปกครองหลายๆท่านก็ หายปวดหัวค่ะ
วันแรกรถติดมาก
โรงเรียนเปิดวันแรกก็จะติดหน่อยผู้ปกครองก็จะหายปวดหัวไปเลย
หายไปเป็นปีเลย
แล้วก็ปีใหม่อีกแล้วก็หยุดแต่มันก็ไม่ได้หยุดนานเหมือนช่วงปิดภาคเรียน
ปีใหม่หนูหยุดเหรอ
หยุดเขาก็หยุดเลย
บางทีโรงเรียนหนูอาจจะไม่หยุด
หยุด
แต่ไม่รู้โรงเรียนหนูจะหยุดช้าหรือเปล่า ตอนนี้จะเคลิ้มหลับ
ตากล้องเคลิ้มหลับแล้ว นี่นะคะสวนทางเข้านะคะสวนสาธารณะทางเข้าที่เราจะมาที่มาถ่ายนะคะมันจะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งโรงพยาบาลค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งโรงพยาบาลที่มาถ่ายนะคะ ซ้ายมือค่ะ มันเข้าได้สองฝั่งนะคะเพื่อนๆ มาวิ่งนะคะก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะมันเนี่ยค่ะก็วนเวียนอยู่แต่อย่างนี้ค่ะ นั่งดีๆค่ะแม่ขับรถอยู่นั่งดีๆ
นั่งดีๆ
เดี๋ยวเวลาเบรกเดี๋ยวจะไปกองอยู่ข้างล่าง
เอ้าก็หนูนอนอยู่
มันไม่ได้นั่งอยู่โซฟาในบ้านนะน้ำชาหนูนั่งดีๆนะลูกนะ
หนูนั่งดีๆอะไร
บางทีรถมันมากระทันหันแม่ก็ต้องเหยียบ
แค่นั่งไกวห้างเอง
นี่ค่ะบนรถค่ะนั่ง ดีๆ
อ่ะนั่งดีๆแล้วนั่งไกวห้าง เอาเนี่ยทุกคนดู กันหน่อยว่าหนูนั่งผิดหรือเปล่า
ฮะ
เนี่ย นั่งผิดหรือเปล่า
นั่งในรถ
ทุกคนตอนนี้หนูอยู่ในซอยบ้านหนูแล้วนะคะแต่ไม่ใช่ซอยนี้ ซอยนี้ก็จะเป็นซอยเดิมถ้าใครดูคลิปนี้จบก็จะรู้ว่าตอนเช้าอ่ะ หนูเคยผ่านทางนี้มาก่อน ใครจำชื่อได้บ้างลองพูดมาเร็ว
หนูก็จะวนอยู่ตรงนี้แหละ
ให้เดาเอา พูดตรงนี้แหละวนไปวนมา
เออหนูก็จะวนอยู่อย่างนี้แหละ
นี่บ้านเราอยู่ตรงนี้ผ่านจากบ้านหลังนี้ไปหนึ่งหลัง ก็จะถึงบ้านเราแล้วนี
บ้านยายโอเค
่ บ้านสีเขียวเขียวเขียวสีเขียวเหนียวซับเลยค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะตอนนี้ก็มาดูผลงานของน้องของน้องน้ำชา
ภาพแรก ชิ้นแรก เป็นรูปนก
โอเคดูภาพต่อไปสิคะวันนี้อ๋อนี่นะคะที่เรียนวิชาศิลปะเฉพาะวันศุกร์
ภาพเด็ดคือภาพสุดท้ายค่ะ
เปิดในทีละภาพนะคะทีละภาพโอเคเดี๋ยวเปิดให้ดูทีละภาพค่ะ โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะเพื่อนๆค่ะน้องน้ำชาวาดเองนะคะให้ครูสอนนะคะโอเคค่ะดูหน้าต่อไปค่ะ
มีกล้วยแอปเปิ้ล 2 ลูก นี่เป็นกล้วยยักษ์ค่ะกล้วยน้ำว้ายักษ์ค่ะ
โอเคค่ะกล้วยน้ำว้า
ต่อไป
ต่อไปอะไรเอ่ย
แมงมุม
โอ้โหแมงมุมค่ะแมงมุม ว้าว
โอเคภาพต่อไปแล้วนะคะ ทุกคนลุ้นเอานะคะ3 2 1
ว้าวสวยงามมากๆค่ะ
สวยงามตามท้องเรื่อง
เนี่ยนะคะผลงานที่น้องน้ำชาเรียนวิชาศิลปะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เด็กๆวาดกันเนาะ โอเคค่ะคลิปนี้น้องน้ำชาและรัฐต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ